ครับขณะนี้นะครับขบวน สรีระพ่อครูนะครับก็ได้ข้ามสะพานสายรุ้งมาแล้วนะครับ ทุกคนในขณะนี้ที่อยู่ บริเวณตีนสะพานหรือปลายทางของสะพานแห่งนี้นะครับอยู่ในอาการสำรวมและเงียบสงบเป็นอย่างดีเลยนะครับทุกคนมาตั้งแถวรอรับนะครับข้างทางทั้งซ้ายขวานะครับ จะเห็นท่านสมณะนะครับ เดินมาด้วยความ สุขุม เรียบง่ายนะครับ และมีความ นะครับ มีความสงบเป็นที่ตั้ง นะครับเราจะเห็นถึงขบวน ในการนำสรีระร่างของพ่อครูนั้นนะครับเป็นขบวนที่ เป็นอัตลักษณ์ของเราชาวอโศกที่สำคัญนะครับ ในบรรยากาศที่สงบเงียบแห่งนี้นะครับ ทุกคนน้อมจิตน้อมใจ ไปที่สรีระ ของพ่อครู ขณะนี้นะครับเสลี่ยงจะเคลื่อน เพื่อไปที่เมน นะครับ เตรียมพร้อมที่จะขึ้น นะครับ ขบวนสมณะทุกรูปนะครับ ตามด้วยพระคันตุกะนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ที่ลานถวาย เพลิงกลับคืนสู่ธาตุของพ่อครูท่านนะครับ ถัดจากขบวนสมณะก็คือขบวนสีขมาศนะครับ ทั้งนี้จะมีพยาบาลจิตอาสานะครับได้เดินตาม ขบวนด้วยนะครับ ขบวนคุณกะและขบวนคุณปะครับ และ นักเรียนสัมมาสิกขานะครับ จะเป็นแถวเรียง5นะครับแถวตอนลึกเรียน5นะครับ ของนักเรียนสัมมาสิกขานะครับ ในแต่ละ พุทธสถานนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่า ผ้าพันคอนะครับก็จะมีความหลากหลายหลากสีแต่อยู่ในขบวนเดียวกันนั่นแสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับแม้ว่าจะอยู่ด้วยความหลากหลายหลากสีนะครับ แต่ละพุทธสถานแต่ละบวร แต่ก็มารวมใจเป็นรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งเป็นอนาคตที่สำคัญนะครับ ของเราชาวอโศกที่พ่อครูคาดหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะส่งผ่านรุ่นสู่รุ่นในการนำพาในการเป็นธรรมครับ ครับขณะนี้นะครับ ขบวนเสลี่ยงเตรียมพร้อมนะครับ ที่จะขึ้นณบนบริเวณลานถวายเพลิงนะครับ เป็นการเตรียมจัดขบวนนะครับ เพื่อเตรียมส่งพ่อครู ขึ้นวาง บนฐานนะครับ ครับขณะนี้นะครับญาติธรรมก็เตรียมมาถัดมาจากนะครับเด็กๆซึ่งเป็น ลูกหลานนะครับที่เราเรียกว่า ลูกหนุมานทั้งหลายแหละครับ ก็จะเห็นความสงบเงียบความน่ารัก ของเด็กๆเหล่านี้นะครับ และนี้ก็เป็นขบวนญาติธรรมนะครับ ที่มีจำนวน มาก ได้มีจิต อันเป็นหนึ่งเดียวในการน้อมจิตน้อมใจนะครับส่งพ่อครู ท่าน นะครับ กลับคืนสู่ธาตุ ในขณะนี้นะครับ ซึ่งญาติธรรมก็จะเข้าสู่บริเวณด้านหน้านะครับ ครับขบวนญาติธรรมเริ่มมาทยอยมาแล้วนะครับ เข้าสู่บริเวณลานแล้วนะครับ
เดินเลยไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็ได้ครับเข้าได้ทุกโซนเลยนะครับ เดินตรงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าโซนซีได้ทุกโซนเลยนะครับเชิญครับ เดี๋ยวตรงไปก่อนนะครับ เดินตรงไป
ครับในขณะนี้นะครับ เรา ย้ายฝั่งมาอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ซึ่ง ครับ เราจะเห็นขบวนญาติธรรมนะครับ ที่เรียง จำนวน มากมายมหาศาลเลยนะครับ ถ้าท่านได้มีโอกาสไปงานที่สำคัญ งานฌาปนกิจที่สำคัญนะครับ เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพ นะครับ ของผู้คนจำนวนมหาศาล ที่มาร่วมกันนะครับ น้อมจิตน้อมใจร่วมกันนะครับ เพื่อส่งสรีระสังขาร นะครับ ของพ่อครูท่านกลับคืนสู่ธาตุอย่างปริมาณมากขนาดนี้นะครับ ด้วยแรงศรัทธา ด้วยจิตอันมีคารวะอย่างสูงยิ่งของทุกๆคนที่มาร่วมจิตร่วมใจกันนะครับ พร้อมกันเดินกันมาเป็นระยะทางพอสมควรนะครับ ด้วยอาการสงบนิ่ง ด้วยความเงียบสงบ นะครับ ท่านใดที่อยู่บริเวณลานแห่งนี้จะพบว่าเสียงที่ได้ยินนั้นจะมีเพียงเสียงโดรนเท่านั้นเอง จะไม่ได้ยินเสียงอย่างอื่นเลย เพราะว่าทุกคนนั้นมีความ มุ่งมั่นตั้งใจด้วยความสงบเป็นอย่างยิ่ง เพื่อพร้อมจิตพร้อมใจนะครับ ในการจะส่งพระครูท่าน เพราะฉะนั้นหลายคนนะครับจะมากันเป็นครอบครัว นะครับ มีลูกหลานกันมาพากันมาจำนวนไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ครับลุงจำลองท่านก็มารอบริเวณแห่งนี้อยู่แล้วนะครับ คุณลุง ท่านก็มาน้อมส่งพ่อครูนะครับ ไปเห็นคุณลุงนะครับ ครับขณะนี้นะครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอันนี้ฝั่ง VIP
ขณะนี้นะครับแต่ละ ผู้คนนะครับกำลังเริ่ม จับจอย นะครับทยอยหาที่นั่งกันนะครับ อาจจะ ร้อนแต่ทุกคนก็พร้อมที่จะไปนะครับ นั่งแม้ว่าจะเป็นกลางแดดนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับ 35 นาทีนะครับแม้ว่าอากาศจะร้อนเพียงใดนะครับพระอาทิตย์นั้นจะมีความร้อนเพียงใดแต่ทุกคนก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะมาอยู่ร่วมกันตรงนี้นะครับโดยไม่ย่อท้อใดๆอยู่ด้วยอาการสงบ อยู่ด้วยความมุ่งมั่นอยู่ด้วยความตั้งใจอย่างแท้จริงนะครับ
ทำเชิญด้านนู้นนะครับ ทั้งหมดเลยครับ เป็น เชิญครับของคุณด้วยเชิญครับ
ครับเพราะตอนนี้นะครับก็เริ่มมามากจำนวนมากนะครับเข้ามาในลานนะครับเราเห็นได้ชัดว่าคลื่นขบวนมหาชนนะครับ มากมายมหาศาลเลยผมยืนอยู่ตรงมุมนี้จะเห็นนะครับคลื่นขบวนมหาชนไม่ใช่น้อยเลยนะครับหลั่งไหลมาขณะนี้นะครับหลั่งไหลมากันจำนวนมากเลยนะครับที่มาร่วมงานในเย็นนี้นะครับ จำนวนมากมายโดยเราคาด ไม่ได้เลยว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนหลักหลายพันคนนะครับอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือทุกคนมาด้วยความตั้งใจมาด้วยความ มุ่งมั่นร่วมใจนะครับเป็นอย่างดีนะครับที่จะมาร่วมงานในวันนี้ครับ
ต้องมีคนยกตั้งโซนที่นั่งโซน
ครับเดี๋ยวคงจะต้อง นะครับเพราะว่าเนื่องจากที่ นะครับ เริ่มมีปัญหานะครับที่ที่กว้างขนาดนี้เริ่มจะแคบแล้วนะครับก็คงจะต้อง ให้ทุกท่านนะครับได้อยู่ตรงเชิงสะพาน นะครับเชิงสะพานสายลุงแล้วนะครับคงจะต้องเป็นเช่นนั้นแล้วล่ะครับ นะครับนี่คือปริมาณ หมู่มวลมหาชน จำนวนมากจริงๆไม่ใช่น้อยจริงๆนะครับที่มาร่วมงาน พ่อครู นะครับในช่วงเย็นนี้นะครับซึ่งขณะนี้ท่านรัฐมนตรีนะครับท่านก็ร่วมขบวนมาด้วยนะครับ ถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ของงานในขณะนี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ ท่านได้มาให้เกียรติมาในครั้งนี้ด้วยนะครับ คุณหมอเขียวนะครับคุณหญิง นะครับ ทีมคณะ ครับ
เสียงอดทนมาก
ครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่าพวกแบกเสลี่ยงนั้นมีความนิ่งและอดทนมากเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงนะครับของผู้ที่มาแบกเสลี่ยงนะครับ เป็นความตั้งใจจริงนะครับจะเห็นได้ชัดว่าทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่น นิ่งสงบ นะครับ ซึ่งไม่ใช่มีโอกาสที่ง่ายๆนะครับจะมีคนเพียงแค่18คน2ชุดเท่านั้นเองที่มีโอกาสได้แบกเสลี่ยง นะครับ เพราะนั้นเป็นคนจำนวนทั้งหมด36คนเท่านั้นที่มีโอกาสได้แบกเสลี่ยงนี้นะครับจะเห็นได้ชัดว่า ความมุ่งมั่นของทุกคนนั้นมีความตั้งใจจริงนิ่งอย่างแท้จริงนะครับ บรรยากาศแม้ว่าจะร้อนเพียงใดนะครับแต่ทุกคนก็มีจิตใจที่มุ่งมั่นอย่างเต็มที่ นะครับคลื่นมหาชนครับ ขณะนี้ผมหันว่ามองคลื่นมหาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะมีปัญหาพื้นที่ทั้งที่พ่อครูบอกว่าให้มีพื้นที่ปริมาณที่มากนะครับพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วพื้นที่นั้นกลายเป็นพื้นที่ที่แคบไปเลยนะครับคลื่นมหาชนขณะนี้นะครับอยู่ติดอยู่ที่คาอยู่ที่สะพานสายรุ้งกันจำนวนมหาศาลเลยนะครับ